โอเคครับ ได้ รอได้ ลาออกแล้วเหรอ เอาจริงป่ะผมยังไม่เปิดโทรศัพท์เลยเนี่ยเพิ่งจะได้โทรศัพท์ ลาออกจากอะไรอ่ะ อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ครับ ได้ครับ พี่แล้วเขาลาออกไหมอ่ะ เหตุผลคืออะไร เหตุผลจะไปรวมเพื่อไทย <laughs> ได้ไหมครับ ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้เป็นการประชุมพรรคภูมิใจไทยในครั้งที่2หลังจากที่มีการเลือกตั้งสส เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีวาระของการประชุมหลายเรื่องเหมือนกันนะครับเอาเรื่อง เบาๆก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องแรกที่ทางท่านหัวหน้าและก็ทางท่านเลขาได้กำชับก็คือเรื่องการตั้งผู้ช่วยสสก็ให้ดูคนที่มีความเหมาะสมแล้วก็นำมา อบรมนะครับนำมาพูดคุยถึงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เรื่องการแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อทางปปช. ก็ให้ทางสสทุกท่านเนี่ยได้ดำเนินการอย่างละเอียดรอบคอบให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็ได้มีการกำหนดตัว ของผู้ประสานงานในแต่ละภาค ในภาคใต้ก็จะมี 2-3 ท่านนะครับภาคกลางมากหน่อยจะมี 5-6 ท่านภาคอีสานก็จะมากเช่นเดียวกันครับ 5-6 ท่าน ส่วนภาคอื่นก็จะมีอีกประมาณ 2-3 ท่านนะครับนี่เป็นคณะกรรมการประสานงานในส่วนของพรรคในการที่จะบอกถึงมติของพรรคในการลงมติในเรื่องต่างๆก็ส่วนประเด็นที่สำคัญที่มีการหารือกันแล้วใช้เวลามากพอสมควรก็คือวันนี้ทางท่านหัวหน้าพรรคได้กรุณาให้เพื่อนสมาชิกเนี่ย ได้ แสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายนะครับในเรื่องของประเด็นที่จะมีการหารือกันจะมีการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 13 ก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนในหลากหลายความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกนะครับสรุปสุดท้ายก็คือเรามีมติของพรรคเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่ทางท่านหัวหน้าพรรคได้ พูดมาโดยตลอดนั่นคือจุดยืนของเรามี2เรื่องครับเรื่องที่1ก็คือเราไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย และประเด็นที่2ก็คือเราจะไม่ร่วมมือกับ พรรคการเมืองหรือกลุ่มบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มีแนวคิดในการที่จะแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มีแนวคิดที่จะแก้ไขหรือยกเลิกในมาตรา 112 นี่คือ2ประเด็นหลักที่ถือเป็นมติพรรคแล้วก็จะเป็นทิศทางในการ ลงมติในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้ครับ มีเท่านี้ครับ
ไอ้คำว่าลงมตินี่คือไม่เห็นด้วยใช่ไหมไม่ใช่งดออกเสียงใช่ไหม ถ้าเขาเสนอคุณพิธามาเนี่ยคือไม่เห็นด้วยใช่ไหม มันมีสามเฉดอะ
มันไม่มีผู้ที่เสนอมาแข่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเพียงแค่ นายก หรือ งดออกเสียงเท่านั้นถูกไหมครับคือเวลาจะขานชื่อเนี่ยก็จะเป็นนายพิธาหรือไม่ก็เฉยๆถูกไหมครับ
มันมีแบบว่าไม่เห็นด้วย จะลงช่องนั้นหรือเปล่า
เขาให้เสนอว่าเวลาเสนอเนี่ยนายพิธาหรือบุคคลอื่นถูกไหมครับเมื่อไม่มีก็เป็นนายพิธาอย่างเดียวถูกไหมครับก็จะต้องไปดูกันหน้างานว่าทางประธานสภาเนี่ยเขาจะมีแนวทางในการลงมติอย่างไร
ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยคนที่จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไอ้โหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยน่าจะมีแค่คุณพิธาคนเดียว อย่างนี้พรรคภูมิใจไทยก็ไปทิศทางเดียวกันคืองดออกเสียงโดยพร้อมเพรียงกันเลยไหมคะ
ก็
ถ้ามีชื่อคุณพิธาอีกคนนึง
เป็นการพูดคุยกันนะครับในจุดยืนและก็หลักการที่ทางท่านหัวหน้าพรรคพูดมาโดยตลอดแล้ววันนี้ก็เป็นมติของพรรคนะครับว่าเราจะ ยึดจุดยืน2จุดยืนนี้แหละส่วนในหน้างานเราก็ต้องไปดูนะครับเราไม่แน่ใจครับว่าจะมีพรรคการเมืองใดเสนอชื่อบุคคลอื่นใดขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ ผมคิดว่าไปดูวันที่13อีกทีแต่ว่าแนวโน้มน่าจะไม่มีนะครับว่าถึงวันนี้ เรามั่นใจว่าน่าจะเป็นท่านเดียวนะครับส่วนถึงวันนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีเสนอบุคคลอื่นใดขึ้นมาก็จะมาพิจารณาบนหลักการ2หลักการของเรา
แต่สองหลักการนี้เราระบุไปเลยครับว่าไม่สนับสนุนหรือว่างดออกเสียง
เราไม่สนับสนุน สองหลักการที่มันเกินกว่านี้
เข้าใจครับแต่ว่าหมายถึงว่าแล้วเราจะลงว่าไม่เห็นด้วยหรือว่างดออกเสียงไปเลยหรือเปล่าครับหรือจะใช้อันใดอันหนึ่ง
มันไม่มีค่าที่แตกต่างกันนะครับ ถูกไหมครับก็เมื่อกี้ผมได้ตอบไปแล้วว่าอยู่ที่คำถามของท่านประธาน ก็ต้องไปดูคำถามของท่านประธานว่าท่านประธานจะถามมติของสภาว่าอย่างไรให้เพื่อนสมาชิกลงมติว่าอย่างไร
ถ้าเกิดมีสามเฉดงั้นก็อาจจะไปถึงไม่งดออกเสียงเลยถ้าประธานเขามีสามช้อย
ก็เดี๋ยวดูท่านประธานครับว่าท่านประธานจะนำเสนอว่าอย่างไรนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับ
แต่แต่มันแปลว่า
บอกมีหลายเรื่อง
มันไปกำหนดกันหน้างานเนี่ยวิธีว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ใช่
อาจจะมีแค่
ตามธรรมเนียมแล้วมันจะต้องอย่างนั้น
นายก กับไม่เห็นด้วย
ปกติมันไม่เคยมีคนเดียวไงก็เลยต้องดูว่าประธานท่านจะว่ายังไง
จะกำหนดว่ายังไงว่าจะมี3 เฉดหรือเปล่า
ใช่
หรือเพื่อความสวยงามจริงๆคือหากวันนั้นคุณพิธาถูกเสนอชื่อคนเดียวภูมิใจไทยก็ของดออกเสียงเลย
แล้วทำไมภูมิใจไทยถึงไม่เสนอท่านอนุทินในรอบนี้
ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่า
ไม่ทำแล้วเสียงข้างน้อย
เสียงข้างน้อยเราไม่เอาไงครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคนะครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แล้วที่ประชุมไม่มีพูดแล้วว่าให้หมดกี่รอบครับคุณพิธา
อะไรนะผู้นำฝ่ายค้าน
มันอาจจะรอบเดียวผ่านก็ได้นี่